สวัสดีครับ มื้อนี้พออาทิตย์แม่พิมพ์ คุยกันหยัง
มื้อนี้มาเยี่ยมหลานชาย ที่น่ะลูกหลานมีแต่เป็นนักร้องเด้อ FC เด้อ มื้อนี้แม่พิมพ์มาก็เลยลูกหลานว่าโอ๊ย ฝากอันช่องอันหลานนำแน่แม่พิมพ์เอ้ยว่าซั่นเป็นนักร้องแล้วว่าซั่น ช่องหยังลูกเอามาเว้าสู่ฟัง
ช่องหยังลูก
ซูพีมเรคคอร์ดครับ
ดูพิมพ์เรคคอร์ดจ้ะ
ดูพิมพ์เรคคอร์ด
ZUPEM Record ครับ
จำได้บ่เนาะพี่น้องเพิ่นยังเหมือนภาษาอังกฤษเอง <laughs> บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง
เอาผ้าปิดปากลงเลยนะบ่ค่อยเห็นหน้าเนาะ
เอานั่งให้เห็นหน้าเด้อลูกรูปหล่อหลานชายแม่พิมพ์นี่ล่ะจ้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง นั่นล่ะบ่เป็นหยัง นี่
แล้วก็ฝากในเด้อ
นั่นล่ะแม่พิมพ์แม่พิมพ์เพิ่นสิมาฝากช่องอันลูกชายเพิ่นนั่นหลานชายเพิ่นกับช่องแม่พิมพ์นี่ล่ะ
กำลังเป็นนักร้องเรียนอยู่ม.ใดล่ะลูกจบแล้วไป
ม.5ครับ
ม.5เด้อจ้ะเรียนอยู่ไสลูก
สว่างครับโรงเรียนสว่าง
สว่าง
ยังโสดอยู่แม่นบ่ <laughs>
หลานชายแม่พิมพ์เด้อจ้ะเด้อ
อย่าเบาอย่าฟัง
ทั้งสองเลยบ่ลูกหรือผู้นี้เป็นนักร้อง
ผู้นี้ค่ะผู้นั้น
ผู้นี้เป็นนักร้อง
นักดนตรี
ผู้นี้นักดนตรี
อืม สายงานเดียวกันสายงานเดียวกัน
อืมสายงานเดียวกันหมดเลย
สายเดียวกัน
จ้ะก็ฝากในเด้อจ้ะเด้อนี่ส่องหลานชายเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวให้หลานเขียนให้ก็ได้ดอกเดี๋ยวจังถ่าย FC เบิ่ง
เดี๋ยวจะเขียนให้ท้ายๆคลิป
เพราะว่าบัดหามีข้อดนตรีนำกันน่ะนะจะได้สื่อสารหากันได้จ้ะแต่ว่าข้อเลขกันนี่ล่ะแม่พิมพ์นี่ล่ะ
นี่ ข้อเลขตัวจริงเลยบ่อันนี้
ข้อเลขตัวจริงแต่ถ้าข้อดนตรีกับลูกหลานแม่พิมพ์นี่ล่ะหลายขนาดเลย ค่ะมื้อนี้ก็มีโอกาสดีเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์กับพระอุทิศก็ แม่เพิ่นโทรไปว่าโอ๊ยหลานชายบอกเลขถูกเด้อว่าซั่น หลานชายก็เป็นอันนักร้องของโรงเรียนอยู่ว่าซั่น กำลังอัน เฮ็ดวงดนตรีเจ้าของกำลังร้องเพลง กำลังเปิดช่อง YouTube แม่พิมพ์เอ้ยมาถ่ายเอาหลานแหน่ว่าซั่น มาให้อัน FC อันช่องแม่พิมพ์กับพระอุทิศ ฝากลูกฝากหลานนำแหน่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์ก็เลยมีโอกาสดีเนาะจึงจะได้มาขอตัวเลขนำหลานชายนี่ล่ะ ไปฝาก คอยเป็นแนวทาง FC นำค่ะถึงอยากฝากลูกฝากหลานนี่ล่ะค่ะ คือว่าเพิ่นโศกหมานแท้ บอกเลขแม่ถือแต่ผู้บ่าวนี่น้อยรูปหล่อเด้อค่ะเด้อหลานชายแม่พิมพ์ บ่ขี้ร้ายเด้ อยากเป็นนักร้องแม่ว่าซั่น พ่อกับแม่ก็พยายามหนุนจังว่าเอิ้นแม่พิมพ์มานี่ล่ะ เทิงถือเลข เทิงร้องเพลงก็ม่วน ได้ก็ฝากช่องเพิ่นนำแน่ค่ะเดี๋ยวแม่พิมพ์จะถามลูกหลานให้ดอกค่ะ ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์ในอย่างมีโชคให้เด้อค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์ก็ได้ มาตามตัวเลขนำลูกนำหลานนี่แหละค่ะ
เอ้ยก็ได้เรื่องกันแล้วแซ่บ
เอาคือว่าพากันถือเลขหลายเถอะลูกบอกให้อันแม่พิมพ์ฟังแหน่บักละคือรูปรอเถอะว่าบ่เห็นกันดนละ <laughs> อันนี้น้องหยังลูกเอาเว้า FC ฟัง
พิมพ์ครับชื่อพิมพ์ครับ
น้องพิมพ์เนาะครับเนาะเอา
ซื้อพิมพ์ซื้อเดี๋ยวก็ไม่พิมพ์เลยต้น
พิมพ์
พิมพ์ครับ
พี่มาตะเภาแม่นะ
สระอีครับสระอี
เออ
น้องพิมพ์เด้อค่ะเด้อเรียนอยู่ม.5แล้วเนาะลูกเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็พากันเฮ็ดดนตรีเฮ็ดหยังแม่นบ่ลูก
ครับ
เดี๋ยวอันฝาก FC เนาะลูกเนาะให้ FC แม่พิมพ์อันติดตามเด้อ ช่องผู้บ่าวเด้อค่ะนี่ <laughs> น้องพิมพ์
ชื่อว่าช่องซูพีมเรคคอร์ดครับ ซูพีมภาษาอังกฤษ เรคคอร์ดภาษาไทยครับ
จ้ะ เบอร์โทรนำเนี่ยลูก
0621897714 ครับ
ช่องยูทูบเฮาค่ะ กดเข้าไปอันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องพิมพ์ในเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ให้กำลังใจเนาะ ผู้บ่าวรูปหล่อผู้บ่าวน้อยนี่ละ หลานแม่พิมพ์นี่ละค่ะ รูปหล่ออยู่เด้อ จักหน่อยสิเป็นบ่าวไปทางหน้าอยู่เด้อนี่ <laughs> ได้เป็นนักร้องอยู่เด้อนี่ <laughs> เอาคือว่าบอกเลขแมวถืกเถอะลูก หึ
ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่
FC ถืกนำแหน่ พอสิได้กดเข้ามาเบิ่งบักหลาเนาะ ร้องเพลงอ่อมๆก็ได้ โอ้ ได้เลขนำน้องพิมพ์ตัวนี้ก็ได้ว่าเด้เนาะ
เขียนชื่อลูกใส่นำแล้วก็เขียนอันช่องใส่นำทางใต้เนาะ
นี่เด้อ น้องซูพิมพ์จะให้โชค FC เด้อค่ะเด้อ บักหลาเลขนี่บักหลาได้มาแต่ไสเนาะ ยกให้แม่พิมพ์เบิ่งแหน่ลูก คือว่าสิฝากเป็นแนวทางให้ FC ลูก
นี่ครับ
เป็นเด้อ FC น้องพิมพ์เพิ่นให้เด้อค่ะเด้อ นะคะ ให้โตเดียวโดดๆเลยบ่ลูก
ครับผม
น้องพิมพ์เนี่ยมาแต่ไสลูกเลขตัวนี้
เลขตัวนี้ผมฝันเกี่ยวรถสองคืนติดต่อกันครับ
บักหลาคือฝันแม่นแม่นบ่ลูก เคยฝันจังซี่แม่นบ่ลูก
ครับผม
โอ้ย เพิ่นถืกเลขประจำ แม่เพิ่นบ่ซื้อนำ
แม่เพิ่นก็บ่ซื้อนำ บ่เชื่อลูกแม่นบ่
ซื้อตัวอื่น
เอ้า ก็ยังมันเบิดหลายแล้วเนาะนะ
นี่เด้อค่ะ น้องพิมพ์ FC เอ้ย เบิ่งโลดรูปหล่อบ่ หลานแม่พิมพ์นั่นน่ะ นะ เลยจะให้เป็นแนวทาง FC แม่นบ่ลูก
ครับผม
เคยบอกแม่ตลอดแม่นบ่ แม่บ่มัก แล้วก็เอายกให้ FC เบิ่งอีกแหน่ลูก
นี่แหละช่องเพิ่นก็มีช่อง
ค่ะ ก็ผู้ใดสนใจก็กดเข้าไปเบิ่งน้องพิมพ์เด้อ สาวๆ สาวๆ ก็เบิ่งน้องได้เด้อค่ะ โสดแม่นบ่ลูก <laughs> น้องพิมพ์ <laughs> หนุ่มน้อยเด้อค่ะเด้อ ร้องเพลงม่วนๆ แม่พิมพ์ฟังเบิ่งแล้วล่ะ เทิงร้องเพลงเทิงเฮ็ดเอาเองแม่นบ่ลูก
ครับผม
ฝาก FC ลูกๆ พอได้เพิ่นเข้าไปติดตาม
ช่องผมนะครับ ซูพีมเรคคอร์ดครับ ZUPEM Record ครับผม เป็นช่องเกี่ยวกับเพลงครับผม
จ้ะ เข้าไปก็บ่แน่เด้ อาจจะถืกเลขนำน้องพิมพ์ก็ได้ เพราะว่าน้องพิมพ์เป็นคนบอกแม่นนะจ๊ะ
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางเนาะน้องเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์และอย่างมีโชค
ครับผม
แล้วก็ฝากช่องหลานนำเด้อค่ะเด้อ ช่องซูพิมพ์เรคคอร์ดเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวกับเพลง เกี่ยวกับหยังเนี่ย ลูกหลานให้เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ ยิ้มหวานๆ ลูก